นั่นสิเอา headshot มา
หมอกรอบม่วง คาเบอร์
ไหนอยู่ไหนอุ้ยน้ำสั่นสะเทือนสวยจัด ใครอีก ไหนใครต่อ เชี่ยมันยิงยากจริงเชี่ยหมาตีมันยิงยากจริง
แรงเป็นคิงแคนยอน
เธอพร้อมที่จะยิงบ้างหรือเพิ่มได้แล้ว โอ้โหเดินกระโดดไม่ไหว มันเก็บของลื่นลื่นไหลขึ้นอ่ะเขาบอกให้คือแบบมันเก็บของลื่นมาก
มาได้ยังอะ
ผมต้อง รออัปเดตนี่หว่า
เขาต้องถามว่าเธอเมื่อไหร่จะมา
กูถึงแล้วไหมล่ะ
ดาวตัว
ช่วงแรกผมก็จะตื่นช่วงตีหนึ่งตีสองบ่อย
ดาวอีกหนึ่ง ดาวอีกหนึ่ง โอ้โหเก็บของง่ายมากคือแบบมันไหลขึ้นมืออะ เอ้ยขอโทษขอโทษ เอ้ย เขาจะแตกว่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
เธอมันชุบอยู่เนี่ย
เชี่ยคือเขาจะแตกเธอใจเย็นเก็บเลือดไว้นี่บิดเอา
เออหมดแล้วหมดแล้ว
เนตมาลูกหนึ่งรับรอง
เน็ตไม่ได้ตรงเนี้ย
เฟี้ยวฟ้าว
ๆอืมเฟี้ยวฟ้าว
ใครมาติดยิงวะ เธอเพื่อนโดน ขอ
คลิปเตอร์เป็นยังไงวะเนี่ย
กดยาไหม เอ้าหลบทำไมอะ กระสุนวิงแมนบัคเขาพูดได้แค่นี้แหละว่ากระสุนวิงแมนบัค
ใช่ไหมเจนก็รู้สึกว่ามันแปลก
กระสุนวิงแมนบัคไอ้เฉยคนที่ใช้มาสตีฟคนช่ำก็รอดตัวไปแต่
ๆมันอยู่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย อ้าวหลุดไปแล้วไอ้สัตว์วู้แมนอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาออกไปเลยอะ
ถ้าเธอเอาเธอมันกลับมาเธอมัน reconnect กลับมา
เฮ้ย
What the fuck
ไม่ reconnect เฮ้ย
Hello my friend this is Rat Hope
ระบบ reconnect มาแล้ว
เฮ้ย
พี่ภูมิใจมาก
เขาอยากจะกด rematch ไปลองดูเลยอ่ะเธอ
คือโอเค โอเคมากๆกับการไม่ได้เว้ยถ้ามันไม่ใช่การ หลุดแบบว่า
My friend are you back come back is real
ถ้าหลุดแบบตั้งใจอ่ะมันไม่น่าได้ถ้ากด
yeah
Alternate F4 หรือแบบว่าเธอชักสายแลนดิชักสายแลนเลย
ชักใส่แล้ว <laughs> stream หลุดไปเลยอ่ะ
เวอร์ไปเวอร์ไป กินขี้ไปคน พอประตูนี้โว้ยเฮ้ย กินขี้ไปอีกคนโรบ้าแกน่ะเหรอมาสตีฟแกมาลองกับฉันอีกรอบหนึ่งสิฉันไม่กลัวแกหรอกก็รู้อยู่แหละ
ผมว่ามันเก็บของยากกว่าเดิมอ่ะ
เชี่ยมันไหลเป็นน้ำอ่ะไอ้สี
ผมชอบแบบเดิมมากกว่าโอ้ไม่เคเลย
ใช่ไหม
เธอมาออกประตูนั้นไป เขาจะไม่ชุบเพื่อนเขาจะได้ก่อน
จากใจคน เล่นมาสี่ซีซั่น
My friend I love you but I W ข้างครับ
คน
Sorry boy เฮ้ย
วัสันเจ็บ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 
กี่คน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 บอกแค่กี่คน
สองคนเบรกกับวัสันวัสันอยู่นี่ โอ้มาชุบกูไหมล่ะ
พี่
เป็นไง
ถ้ามัดทีฟใส่โชคได้จะเท่มากเลยนะ
มันใส่ไม่ มันใส่ได้แต่ อะไรวะ
ดับเบิลแท็บเหรอ
ไม่ไม่ไม่
กันโบ
เอ้ยเออช็อกกันโบอ่ะ
ไป ซะไปให้ไกลๆกำลังไป มีแล้วมีแล้ว
นอกวงอะนะ
แคกทู คิวเดม
นี่หนึ่ง
คิวเดม
อ่า
ตกแตกตาย
หมอหมอหมอ เฮ้ย
เป็นเรื่องนะ
เธอบ๊ายบาย
ฮะ อ้าว
เกิดอะไรขึ้น
ตกน้ำไป
แกตกน้ำมาดิ
รออะไรอะ
ไม่มีลาวาคอยช่วย
นู่นนู่นตัวข้างล่างนู่น
เฮียแบมแบมแบมบูโซ
เอา เดี๋ยวนะ
เพราะว่าเหมือนแบมแบมบูโซ
เฮ้ยมันแบมบูโซ่สองคนเหรอ
ใช่ <laughs> มันดูเยอะ แปลก
Let's go to the pit.
Hey, I don't body shield, body shield, body
Let's go to the pit. Let's go to the pit.
มันบอกว่ามันยังไม่มีชุดก่อนเลยบอก
shield.
body shield เนี่ย
Don't worry, don't worry.
Go, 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 go. Yeah. I love you, I love you.
you
ๆไอ้นี่เป็นบอดี้เชีย
มา กับน้อย channel don't worry I have pro player better better you know
<laughs>
<laughs> แล้วพักแตกไอ้เหี้ย Open fly skill skill Roba can you have skill let's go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 
ดูอยู่
เธอเสียเปรียบมากเฮ้ยเพื่อนมันเข้าไปแล้วไอ้บ้า
วิ่ง
Nice, nice, nice.
เธอตัวฉันเจ็บตัวหมอเจ็บตัวหมอเจ็บตัวหมอเจ็บแต่ไม่รู้เลือดเท่าไหร่นะ Nice boy nice boy nice boy เธอหมอชิวชาร์จแล้ว ว้าว sexy boy sexy Rina Kara เนี่ยนะอินโดนีเซีย Can you revive me oh thank you sir Don't worry heal my friend Roba
Trust me. เอ้ย
Okay, thank you, thank you.
มันแคบลงปะวะเธอทาง วิ่งอ่ะเธอดูดิ
Don't worry เดี๋ยวเขาจะไปดูเดินไปดูด้วย
โอเคโอเค
It's okay it's mean can you
เธอดูดิเธอดูดิ มันแคบลงปะ
เออว้าว เท่าเดิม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 
จริงเหรอเขา
My friend what's your name
อนุมานเขาอนุมานเองใช่โอ้
อนุมานเฮ้ยทางหลังเข้า My friend I coming
เข้ามา
เธอขึ้นที่สูงยิงล็อกหัว
เธอยิงเลยเธอยิงเลยยิงข้างล่าง
มันล็อกจริงๆด้วยโอ้โหไม่ทันอ่ะเศร้าเลย
เอ้า เอ้าทำไมใช้ skill เสร็จมันกลับมาเป็นเวทวะ
อดซื้อตัวฟรีเลยอ่ะ
Nice.
Nice boy
เอ้าตัว
I think I told you I very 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 pro player better.
เอ้าตัวละครฉันทำไมมันล็อก
Okay.
Yes sir okay
ตัวที่เพิ่งซื้อหมดเลย วะใช่ปะ
Trust you.
ไอ้เจ้า
ไม่น่าได้นะ
สกรู
Enemy.
อันนี้มี spawn โอเค
ผมเห็น
Don't worry my friend.
พ็อปอัพ
ทูฟีเจอร์
มันกลับมา แล้ว
Low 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 very low very low เธอชุบ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเขาจะปาระเบิดไฟมาดีเลย Come down come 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 back come back come back my friend come back.
เธอไปช่วยเพื่อนเธอไปช่วยเพื่อน
เธอไปนึงกดจานแล้ว
Enemy again.
Move move move.
อ่าน
อืม
ขอเวลาแป๊บ
Woohoo, my friend, don't worry. I told you.
ชุบ ชุบชุบชุบเดี๋ยวเขาเดินไปชุบให้
I told you, I very very pro player. Can you say เช้าฟาดผัดฟัก
เขารำคาญพี่บ้างไหม
ไม่เลยนะ
ไม่เลยคุยอยู่
<laughs> จะไปไหนลองตายอยู่คนเดียว ไปคอนเทนเมนต์เปล่า
ไปก็ได้ เออ
ซีทำไมไม่ยอมตามพี่เจนวะ
ผมขอโทษครับผมผิดไปแล้ว
เออ เธอน้องขอโทษแล้ว ให้อภัยน้องไหม
ไม่ให้
เฮ้ย ไม่ให้ว่ะ จบแล้วเกม
ไอ้นี่มันชุบตรงนี้
เพราะว่า2 วันแล้วมันไม่ยอมตอบ
ผมนอนอยู่นะผมตื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันเลย
ใช่ใช่เอ้ยคิดเหมือนผมเลย ZB
แล้วกูแบบ
Jelly
ทักไป
YT
ทักไปในตอนที่มันอ่อนอ่ะพอมันไอ้นี่เสร็จขึ้นไปตรงนี้ไปขึ้นไปตรงนี้
zipline time เออเออเออเรา run ขึ้นไปนั่นแหละ
สิบลายไทม์ว่ะไอ้เหี้ย
เอ้าโอ้โห
สวยโลบ้าจะลงแล้วโลบ้าจะลงแล้ว
อ๋อ ยิงโดน damage ไม่ขึ้น โคตรแย่เลย
ใช่ไหมโลบ้าตะกี้ปะ
บังกะลอผมยิงบังกะลออะ
มีข้างบนบ้านอีกอะ
เกาะม่วงตัว อีกตัวหนึ่งก็เจ็บละ ฟินิชเจนนะ
เอา
สวยมาก ตัวนี้เกาะม่วง
เฮมล็อก
สกินแบทเทิลพาร์อะ
หัวยุ่ยเป็นขี้ไป
สวย